สวัสดีนะครับ วันนี้น้องปีโป้จะพาไปกินที่ร้านไหนต่อ เรามาติดตามดูกันได้เลยนะครับ ต้องมาที่นี่เลยนะครับ ปลาหมึก กุ้ง หอย ตัวโตๆนะครับ ร้านนี้นะครับถือว่าไม่แพงนะครับผม ต้องร้านย่างเนยหน้ามอพะเยานะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องปีโป้จะเตรียมอะไรไว้บนโต๊ะมาดูกันเลยนะครับ โอ้โห และนี่ที่น้องปีโป้กับคุณแม่เตรียมไว้นะครับ ปลาหมึกตัวโตๆ เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยนะครับ ไปเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับปลาหมึกตัวโตๆและกุ้งตัวใหญ่ๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปถามน้องปีโป้ดูนะครับ ชอบไหมครับ อ่า น้องปีโป้ชอบนะครับ คุณแม่ก็ชอบเหมือนกันนะครับ ดูจากหน้าคุณแม่ โอ้โห กำลังย่างกันใหญ่นะครับ สมกับราคาและชื่อของร้านย่างเนยกันเลยนะครับ อือหือ น้องปีโป้อร่อยไหมคะ อ่า น้องปีโป้อร่อยนะครับ สนุกกับการกินใหญ่เลยนะครับ น้องปีโป้ ส่วนคุณแม่ก็ยังปิ้งเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับปลาหมึกใกล้จะสุกแล้วนะครับ กุ้ง ส่วนนี้นะครับเพื่อน วันนี้เรามากัน สี่ห้า คนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องปีโป้กันต่อเลยนะครับ อร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะ อ่า น้องปีโป้อร่อยมากๆเลยนะครับ นี่น้ำก็เดือดปุดตะปุดแล้วนะครับ คุณแม่จิ้มน้ำจิ้มใส่ปากแล้ว นี่นะครับปลาหมึกสุกแล้ว และอีกหนึ่งคู่นะครับ กับหลานสาวอีกหนึ่งคนนะครับ วันนี้พามากิน นี่กุ้งของน้องปีโป้ก็สุกแล้วนะครับ นี่นะครับ คุณพ่อแกะให้นะครับ รอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ อ้าว แกะกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องปีโป้ นี่โชว์หน่อย อ้าม กินกันเลย ดูคุณแม่เหลือบไปเห็นอะไรข้างๆ โอ้โห ปลาหมึกตัวโตๆเลยนะครับ หลานสาวกำลังจะใส่ มาดูกันต่อนะครับ นี่ใส่ไปแล้ว ตัวใหญ่ๆมากเลยนะครับ ร้านนี้การันตีเลยนะครับ ว่าปลาหมึกเขาตัวใหญ่จริงๆ และน้องปีโป้หายไปไหนเรามาดูกัน อ้าว มาตรงนี้แล้วนะครับ น้องปีโป้แอบมาเอาไอติมนี่เอง ไหนดูหน่อย นี่ครับ อ้าว หมดแล้ว หมดโบเบเลยนะครับ ไอติมแป๊บเดียวหมดเลยนะครับ นี่นะ และนี่ถ้วยที่สองนะครับผม เป็นถ้วยที่สองของวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไอติมร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ น้องปีโป้คงจะอิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้หายไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน น้องปีโป้คงอยากกลับบ้านแล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจและกดติดตามให้น้องปีโป้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊าย